เพื่อนๆ มื้อนี้ลม ลมดูเบิ่งติล่ะ ลมคักลมแรง เบิ่งติล่ะ ลมคักลมแรง บรรยากาศลมแดดน้อยๆ เนาะค่ะ แดดน้อยๆ มีแต่ลมอย่างเดียว ฝนก็สิตก แต่ว่าลมแฮงตก ลมแฮงคักแฮงแน่ สนุกนั่งเล่นตั๊ว บรรยากาศแบบนี้เนาะค่ะ บ่นั่งเล่นดอกค่ะ มาเก็บกากข้าว กากข้าว เบิ่งบรรยากาศลม ลมแรงมาก แรงคักแรงแน่จนบ่เป็นตานั่งพี่น้อง แรงหลายก็เจ็บหน้าเจ็บตา ลมแฮงหลายก็เจ็บเบิดใบหน้าใบตาเฮาโลด ลมตีอยู่เป็นหยังโลด เอ้ย เบิ่ง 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 บ่ได้ลมแฮงหลาย ลมแฮง แฮงหลายจนบ่เป็นตาอยู่ มันตีแฮงคักโพด บ้านเพื่อนๆ เด้อค่ะ ลมบ่แฮงบ่ ฮ้อนบ่ มาเบิ่งกันนี่เด้อ โพน ลม ลมแฮงค่ะ เย็น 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 คือฝนสิตกนี่แหละ คือฝนสิตกนี่ ลมแฮงหลาย เอาเบิ่งซะพี่น้อง ลมแฮงค่ะ คือฝนสิตก แล้วเบิ่งมันสิตกบ่ในมื้อนี้ ตกให้แน่ก็ไคเนาะค่ะเนาะ จะได้เย็น แต่อยู่นี่มันก็บ่ฮ้อนดอกค่ะ มันก็เย็นเบิดมื้อเบิดค่ำ อยู่นี่มันก็บ่ฮ้อน พุ้นน่ะ เบิ่งลมแฮง ป่าพุ้น โอ้ย ลมพัดต้นปือมาขวางหน้าบ้านข่อยเบิดแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ได้เนาะค่ะ